เช็คเช็คครบได้เบียร์ยัง
นี่จะพาเข้าไปในศาลเจ้าพ่อนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ไปกราบไหว้ศาลเจ้าพ่อกันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า
จะผู้คนเดินผ่าน เยอะแยะ มาดูปรากฏว่ามาดูมังกรแม่มังกร ก็สวัสดีกับผู้เกียรติที่เคารพนะครับ เดินผ่านไปผ่านมาถ้าท่านเห็นเก้าอี้ตัวนี้ มานั่งได้เลยนะครับนั่งเฉยๆก็ได้ไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาล เราไม่ได้คิดค่ารถแต่ถ้าอยากเบียร์เราก็จะคิดตามจำนวนที่สั่งนะครับ เป็นปีนี้เป็นปีที่3แล้ว อาหาร มีเยอะแยะหลากหลาย
นี่เลยคุณผู้ชมจ๋า เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้กันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
ทุกวันนี้นะครับ การแสดงของ โรงเรียน
นี่คุณผู้ชมจ๋า นี่เลยนี่เลย มีงิ้วด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
ไม่ลงให้
มีงิ้วด้วย
โอ้โห ผู้กว้างขวางเลย
ของกินเยอะมากเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ก๋วยจั๊บผัดไทย ปลาไข่
จิ้มราดหรือแยก เอาไป
โอ้โหปลาเส้น
ดั้งเดิม ซีฟู้ดกับดั้งเดิมเอาอะไร
ปลาเส้น
เอาดั้งสอง
ปลาเส้นเบ้อเร่อเลย
มีไหมคุณกินน้ำเผือกอันนี้ปะล่ะ
ชมจ๋ายั่วๆเลยจ้ะ ปลาเส้น เส้นเบ้อเร่อเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
ขนมเพิ่มไหมครับน้ำเพิ่มไหม
ยั่วๆเลย
เริ่มงงเลยเนี่ย เอาทอนให้ด้วย
หนึ่งเส้นจ้ะ เส้นใหญ่มาก ปกติขายอยู่ไหนจ๊ะเนี่ย
ปกติอยู่กรุงเทพเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่พอดีผม
อ๋อ
มาเที่ยวบ้าน
อ๋อ
เพื่อนก็เลยบอกเฮ้ยมีงาน
แล้ว มีงาน
พอดีเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้ว
อ๋อก็เลยจัดเลย
ก็เลย กะเอาของมาขายด้วยแล้วก็มาพักผ่อนด้วย
อ๋อจ้ะจ้ะ
น้ำจิ้มราดหรือแยกให้
เอาราดไปเลยจ้ะ
ในสีคิ้วยังไม่มีนะ
ใช่ไม่เห็นเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย
ครับผม
คุณผู้ชมจ๋า ยั่วๆเลยจ้ะ เบลเลอร์เลยนะจ๊ะเส้นเบลเลอร์เลย จ้ะ เดี๋ยวขอฝากไว้ก่อนดีกว่า
ได้จ้ะ
เดี๋ยวมาเอา
เอายัง
อ่ะ
แต่ตัวเล็กจะเอาอะไรลูกตัวเล็กเอาจักรยานจักรยาน มาเด้อแจกจักรยาน15 คันมาเด้อ
ไปดูร้านไส้กรอกกันคุณผู้ชมจ๋า นี่ร้านยำนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าร้านยำ ไส้กรอก
ผู้โชคดี
40 บาท เดี๋ยวขอฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเอาจ้า เยอะๆเลยคุณผู้ชมจ้า ขอถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ ถ่ายคลิปหน่อยนะจ๊ะ น่ากินมากเลยคุณผู้ชมจ๋า20 บาทไม้เบ้อเร่อเลยคุณผู้ชมจ๋า ไม้เบ้อเร่อเลย ไปต่อไปต่อ
บางทีบางโชว์บริการจากแล้วนะเดี๋ยววันนี้แจกรางวัลใหญ่ด้านบนเวทีใครจะเป็นผู้โชคดีนะอินดีสีจอแดงถามหาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
ยำก็น่าสนนะยำ
อาจักรยาน ทีเดียวเลยทีเดียวเลย
10 บาท10 บาททุกอย่างเลย ชอบรสจัดจ้ะ จัดจัดเลยจ้ะ งานมี8 วันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าวันนี้วันที่3นะจ๊ะ เหลืออีก5 วันมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊ฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอา ไปต่อคุณผู้ชมจ้า
แถมบอกว่าไปยกมาเทใส่ถังไป เดี๋ยวท่วม เดี๋ยวให้ตะหมึกยกไม่ได้ตะหมึกยกเดี๋ยวน้ำแข็งทับ
เดี๋ยวพาเข้าไปไหว้ เจ้าพ่อพญาสีเขี้ยวกันคุณผู้ชมจ๋า
มาแลกบัตรแลกเบอร์กันเลยจ้ะมา เดี๋ยววันนี้จักรยาน15 คั
จากหมดเลิกเลย นี่ใส่ถังนี้ถัง
นี่ร้านหอยทอดนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๊ะ
มาลุ้นกันดูมาเลยเดี๋ยวจะลุ้นแจกแล้วมาเลย มาลุ้นกันดูมาช่วยกันลุ้นข้างล่างก็ลุ้นข้างบนก็ลุ้น น้ำมึกสวัสดีน้ำมึกสวัสดีครับ แลกบัตรเลยจ้ะบัตรตัวละ20 บาทมาเดี๋ยวใครจะได้รางวัลใหญ่รางวัลไหนรางวัลอะไรเดี๋ยวแจกกันเลยนะแจกคืนเดียวเลยนะครับคืนนี้คืนเดียวเลยตามเสียงกันมาเลยจ้ะตามเสียงกันมาเลยนะคืนนี้คืนเดียวเลยนะไม่มีต่อเวลานะพรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะครับจัดมาได้ช่วยมาได้ช่วยแค่2 วันนะได้ช่วยงานแค่2 วันนะเดี๋ยวติดภารกิจติดภารกิจเดี๋ยวต้องปฏิบัติภารกิจกันต่อนะก็เอาเป็นว่าคืนนี้นะคืนนี้แจกรางวัลกันเดี๋ยวจักรยานข้างบนนี้15 คันนะ15 คันแจกหมดเลยนะเดี๋ยวใครจะเป็นผู้โชคดีนะขี่จักรยานกันให้สนุกกันในนี้เลยนะเดี๋ยวใครได้จักรยานมีกติกานะจะ10 บาทจะแจกกันคืนนี้คืนเดียวเลยนะครับคืนเดียวเลยนะรวมด้วยช่วยกันงานเจ้าพ่อพญาสีเขี้ยวคืนนี้คืนเดียวเลยได้อะไรกันได้อะไรกัน ไหนจักรยานใครจะได้จักรยานใครมาก่อนลุ้นก่อนหมดแล้วรอบเดียวนะรอบเดียวกันเลย
ให้ต้มเอาธูปดิแก จุดให้แม่ด้วย
เกมสาม
ให้น้องด้วย ไปจุดก่อน
เอาดึง
เงินทำบุญก่อน ใส่ตู้ เงินใส่ตู้ โอ้ยแกแทนที่จะ อีอ้วนเอ้ย21 ดอก คนละ21 ดอก ไปจุดก่อนก็ได้แล้วค่อยแยก
ดูได้รางวัลใหญ่รางวัลไหนรางวัลอะไร ที่มา
เจ้าพ่อเจ้าแม่พญาสีเขี้ยวนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ลูกขออนุญาตนะจ๊ะเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าพ่อเจ้าแม่ลูกดก ไหว้ขอพร ลูกหลานเจ้าพ่อ กราบขอพร หวัดดีนะพร หวัดดีจ้า มาใครลูก มาคนเดียว อ๋อจ้ะ เดี๋ยวกลับด้วยกัน มานี่กับลูกสามคนจ้ะ ขายเสร็จยัง
ยังอยู่
อ้วนเดี๋ยวไปถือของให้แม่ไป
ยังอยู่
มาเอาของที่ฝากไว้จ้า
ถูก ต้องใจครับเลย
จ้า
ไม่ได้ครับ ไม่ได้สัมผัสผู้เล่น ไม่ได้สัมผัสผู้เล่นนะครับนี่ รถมารถ แตะให้มา ตะวันให้ รถเกี่ยวรถแทะรถแย่เข้าทางเด็กบ้านจะได้ไหมรถคุณยังจับอยู่มีโอกาสพันขายังพันขาพันขาแม่
มาเอาของที่ฝากไว้จ้า จ้า
ไปโยกกันเนอร์ วางกลับให้ นะหลุดแล้วจะได้อยู่เข้าซ้ายลูกนี้
ที่ฝากไว้จ้า
ผมลูกได้จากเส้นข้างครับ
ขอบคุณค่ะ
วางกลับได้ไหม รวมกลุ่มไปเล่นครับรวมกลุ่มไปเล่น ยิงยัดเข้ามาแม่
เราคนอันไหนอ่ะ
วางเร็ว
แต่ไปดูด้านนอก
เป็นการแข่งขันครับ
จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไปไม่นานเลยสักที จะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายภาพจำที่ลืมไม่ได้ช่วยให้หายไป จากที่ มานั่งชิมด้วยกันได้นะครับทุกท่านเลยนะฮะรอดีๆฮะกับเครื่องดื่มลีโอนะฮะ
ก็แกไม่ซื้อเหรอ เดี๋ยวไปบ้านไม่มีอะไรกินหิวนะ ซื้อไปเลย
มองไปเห็นภาพถ่าย ฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉัน มัน มีแต่จะร้องไห้ มองไปเห็นเสื้อสีดำที่เราซื้อ ใส่คู่กัน น้ำตา มันก็ ไหล เธอมีสักวิธีไหม จากวันที่เธอทิ้งไป ไม่นานแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที จะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้าย
เหลือเท่าไหร่
ภาพจำที่ลืม
ตังค์เหลือเท่าไหร่
ช่วยให้หายไป จากที่ตรง
แล้วแกซื้ออะไรกินบ้าง
เธอมีสักวิธีไหม
ซื้ออะไรกินก่อนหน้า
ให้ฉันลืมเรื่อง
เติมเงิน 35 บาท ซื้อน้ำกระป๋อง 23 บาท แล้วก็เหลือ 41 บาท
จะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้าย ภาพจำที่ลืมไม่ได้ช่วยให้หายไป จากที่ตรงนี้
ขอซื้อกระดาษทิชชู่
ผมขอบคุณ FC จาก ส่วนไหน
ซื้อของกินแก
น่ารักมากเลย
ซื้อของกิน
ก็
โอเคโอเค
ใช้ในห้อง
หมดทั้งเพลงพอดีเนาะพี่เนาะ อุ๊ยมาเลย
โอเคครับ
ส้มตำติดคอเลยพี่เรียกขึ้นมา
ขอบคุณน้องโก้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่
ก็มีสักหนึ่งวงกับวงเทศบาลนะครับต่อไปอย่างนี้แล้วกันครับ
โอเค
ฝากด้วยสามจากขบวน
ถึงอาจจะ4 ทุ่มด้วย
ใช่ไหม
ถึงตี 1
โอ้ยาวเลย น่าจะเยอะอยู่นะครับ
เที่ยงคืนเขาก็เมาแล้ว
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ อีก3 วันแล้วกันนะครับนะฮะ โอเค ส่งต่อที่
ทิชชู่อยู่ตรงไหนแก
ตรงนู้น
10 บาทเอา2 แพ็คเลยแก2 แพ็ค
สองแพ็คเลย
2 แพ็คเลย เขาใส่ถุงดิ แก ฉันฝากของไว้นี่มาโซนนี้ อ้วนมารับของ แม่ฝากไว้ เดินไปอีกตรงนู้นอีก ร้านไหนอีกนะที่ฝากไว้ ร้านไหนอีกนะ
พอแม่เดินเข้ามาแม่ก็หาซื้อฝากไว้
ใช่ แม่ไม่อยากถือไง ร้านนี้ไงที่ซื้อหน้า หอย ร้านหอย อ้วน อ้วน มาเอาหอยที่ฝากไว้จ้ะ ฝากไว้
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เอามาไม่เห็นเลย
เอา นึกว่าแต่ใครหวัดดีจ้า ไม่ได้มอง ใช่โตหมดแล้ว
กำลังเรียนว่าเนี่ยจำเจ้านี่ได้
<laughs> ใช่ไหม ขายดีๆนะ ไปแล้วจ้ะ ก็เดินกลับอยู่นี่ไงแกเอาจะเหยียบ แหนมหมูทอด แหนมหมูทอดคุณผู้ชมจ๋า
แล้วเท่าไหร่คะ
แหนมหมูทอดน่ากินมากเลย6 บาท
ใช่ค่ะ ละ6
เอา3 ชิ้นจ้ะ
ค่ะ ข้าวเหนียวทานเพิ่มด้วยไหมคะ
ข้าวเหนียว1 4 ชิ้นก็ได้4 ชิ้น ร้อนๆเลยนะคะ ข้าวเหนียว1จ้ะ ยั่วๆเลยค่ะคุณผู้ชมจ๋า เท่าไหร่จ๊ะ สติ๊กเกอร์รับของ
ขอบคุณมากนะคะ
จ้า ไป เอาให้พี่โต้เอาให้พี่โต้ ถือให้แม่หน่อยไม่ได้หรอแก
มือแล้ว
แค่นี้เอง นี่เค้กอีก จ้าขายดีขายดีอ้วนรับของ แค่นี้เองแก บ่น ไปตรงนู้นอีก
ถือสักชิ้น
ขับสักทีจะไปทำงาน
ลูกบ่นแล้วคุณผู้ชมจ๋า ถือของให้ หน่อยหนึ่งบ่นแล้วคุณผู้ชมจ๋า แล้วก็ หมูทอด มารับของจ้า <laughs> ไม่ลืมไปอยู่ข้างในมา จ้า จ้า ลูกเดินหนีคุณผู้ชมไม่ยอมถือให้ แล้วก็ร้านไส้กรอกอีกหนึ่งร้าน
เต็มเลย
แค่นี้เหรอเต็ม มากับลูกชายนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
สดจ้าจากไร่เราเองปลอดภัยไร้สารหวานหอมชื่นใจ
หวานหอมชื่นใจ คุณผู้ชมจ๋า เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า ร้านไส้กรอกด้วยอ้วน แม่ฝากไว้ไส้กรอกด้วย บ๊ายบายนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า